มอบกลอนบทนี้แทนลูกๆหลานๆเป็นรางวัล แด่แม่ทองสุขของลูกของหลาน แม่ทองสุขนั้น มีรางวัลควรได้ ถึงแม่นั้นไม่ ได้เข้าประกวดแข่งขัน แต่แม่ทองสุขยิ่งใหญ่ สมควรจะได้รางวัล แม่พระในดวงใจ ลูกหลาน ผู้ใดในการนั้นจะเทียมแม่ แม่ อดทน เหนื่อยเหลือทนแม่ทองสุขทนสู้ เพราะแม่เป็นผู้ ส่องทางสว่างสดใส แม่ห่วงหาอาทร แม่เดือดร้อนก่อนใคร พระคุณและของแม่ยิ่งใหญ่ จะจดจำไว้ไม่มีลืมเลย ลูกหลานคนใด ถ้าทำได้อย่างลูกหลานแม่ทองสุขนี้ เคยสะพายคนใด ถ้าทำได้อย่างเคยสะพายแม่ทองสุขนี้นับว่าเป็นคนดี ที่สุดในดวงใจแม่ จัดงานศพให้ หมดเท่าไรลูกหลานไม่แคร์ คิดถึง พระคุณของแม่ นี่สุดแท้เกินที่ บรรยาย เอาที่ผ่านมา ถึงจะลำบากแม่ทองสุขก็ทน แม่ต้องดิ้นรน สู้ทนและด้วยความอุตสาห์ ทำงานเลี้ยงลูก ทำงานเหน็ดเหนื่อยเรื่อยมา แม่ทองสุขนี้สู้ฟันฝ่า เท่าที่ปัญญาของแม่ ที่มี ลูกจะทำตัว ไม่ให้ชอชั่ว มาอัน เพื่อเป็นรางวัล แด่แม่ทองสุขที่เลี้ยงลูกหลานมา ให้แม่ ภูมิใจ ที่เลี้ยงลูกหลานใหญ่โตมา จะทำดีเป็นสี สง่า แม่ทองสุขจา นี่คือรางวัล แม่ทองสุขนั้น แม่มีรางวัลสูงส่ง เพราะแม่ยังคง เป็นหนึ่งในดวงใจ ลูกหลานนั้นและให้แม่ทองสุขรู้ว่า แม่สูงกว่าค่ารางวัล ความดีทั้งหมดลูกหลานนั้นมอบเป็นรางวัล ให้แม่ และ ลูกหลานคนใด ถ้าทำได้อย่างลูกหลานแม่ทองสุขนี้ ฉันเองว่าดี แบบนี้ ไม่มีใครเท่า ลูกหลานไม่ลืมคุณ ทำบุญให้แม่ ของเรา ลูกหลาน ทั้งเคยสะพาย ไม่ลืมบุญคุณ ทำบุญให้แม่ทองสุข ของเรา พระคุณ แม่ ทองสุขเหลือ จะกล่าว พระคุณ แม่ทองสุขเหลือจะกล่าว ลูกๆหลานๆและทุกๆคน จะจดจำเอา จำแม่ทองสุขเอาไว้ ไม่มีลืมเลย